สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำน้ำพริกนะคะ น้ำพริก เอ่อ น้ำพริกปลาทูนะ อันนี้เป็นน้ำพริกปลาทูนึ่งนะ ปลาทูนึ่ง อันนี้เราเอามาย่างนะคะ เอามาย่างให้ให้สุกนะ เอามาย่างให้หอมเลยนะคะ แล้วก็แกะนะคะ แกะให้ไว้แกะไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเอ่อ อันนี้คุณยายจะทำเป็นแบบผัดนะ แบบผัดก็จะมีพริกแกงนะ มีพริกแกง มีพริกแกงนะคะ แล้วก็มีน้ำปลา มีน้ำตาลนะน้ำแล้วก็มีเอ่อน้ำมะขามเปียกนะคะ แค่นี้ค่ะ ไม่มีอะไรนะ แล้วคุณยายเริ่มผัดเลยนะ เริ่มผัด เออใส่น้ำมันในกระทะลงไปให้ร้อนนะคะ ก็ใส่พริกลงไปนะคะ ใส่พริกลงไปผัดเลยนะคะ ใส่พริกลงไปผัด จำนวนจำนวนมากน้อยก็แล้วแต่เรานะ แล้วแต่จะกะเอานะคะ อันนี้คุณยายใช้อันนี้เป็นปลาทู เออปลาทูตัวใหญ่นะปลาทูตัวใหญ่สามตัวนะคะ พริกแกงก็พริกแกงก็จะน่าประมาณสักยี่สิบบาทนะพริกแกงยี่สิบบาท โอเค กินได้ เอ้ยโทษโทษ มันฉุน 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 มันเวอร์ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อย มันฉุน มันแซ่บ นะเราผัดพริกให้หอมเลยนะ ใส่พริกให้หอมเสร็จแล้วเราก็ใส่นะคะ อันนี้คุณยายจะใส่นะ อันนี้ อันนี้เป็นรสดีนะคะ ใส่รสดีลงไป หนึ่งช้อนชานะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนี่เออ น้ำตาลปี๊บนี่สามช้อนโต๊ะเลยนะ สามช้อนโต๊ะ เพราะว่ามันจะต้องมีรสนะคะ มีรส เอ่อ น้ำนี่เราต้องคอยเติมนะ เดี๋ยวมันแห้ง อย่าให้แห้ง อย่าให้แห้งนะคะ อย่าให้แห้ง ค่ะเสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ น้ำปลาใส่นิดเดียวนะคะ เพราะว่า น้ำปลาใส่นิดเดียว เพราะว่า เอ่อ น้ำพริกมันเค็มอยู่แล้วนะคะ น้ำพริกมันเค็ม แล้วก็ใส่น้ำมะนาว เอ้ย ใส่น้ำ น้ำ ไอ้ เอ่อ น้ำมะขามเปียกลงไปนะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป น้ำมะขามเปียกใส่ลงไปประมาณ น้ำมะขามเปียกก็กะเอานะคะ ค่อยๆ ค่อยๆชิมไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆชิมไปเรื่อยๆ อืม เสร็จแล้วก็ใส่ปลาทูลงไปเลยนะคะ ใส่ปลาทูลงไปเลย นะคะ เราก็ทำ ทำไปชิมไปนะ ทำไปชิมไปให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็คนเนี่ยนะ คนให้แห้งเลยนะ คนให้แห้ง มันฉุน มันฉุนอร่อย มันจะต้องมีรสชาตินะ เอ่อ เปรี้ยวเค็มหวานนะ เปรี้ยวเค็มหวาน เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดนะ เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ด นะคะ แล้วก็ชิม ชิมไปเรื่อยๆนะคะ ชิมไปจนกว่าจะได้ที่นะคะ เปรี้ยว เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดนะ เพราะว่าเราจะเอาไว้คลุกข้าวนะคะ ไว้คลุก คลุกข้าว ทานกับ เอ่อ ผัก ทานกับผักก็ได้ คลุกข้าวก็ได้นะคะ เราสามารถเก็บไว้ได้นานนะ ใส่ตู้เย็นไว้นะ ถ้าทานไม่หมด ทานไม่หมดแล้วก็ เอ่อ หาอะไรใส่แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ อยากทานก็เอามาทานได้เลย ไม่ต้องอุ่นนะคะ ไม่ต้องอุ่น หรือว่าถ้า ถ้าเราจะใส่ใบมะ ใบมะกรูดหั่นฝอยก็ได้นะ ใบมะกรูดหั่นฝอยลงไปมันก็เพิ่ม เพิ่มรสชาติหอมนะคะ นะคะในนี้ก็จะมีเอ่อ มีน้ำพริกนะมีน้ำพริกมีปลาทู นะคะ มีน้ำพริกมีปลาทูแล้วก็ เอ่อมีน้ำปลาน้ำตาลนะมีน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็น้ำมะขามเปียกนะ เอ่อจำนวนนี่ คุณยายไม่ไม่ฟิกนะเพราะว่าอยู่ที่ท่านจะรับประทานนะ เอ่อชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยหวานมากหวานน้อยนะก็ตามอัธยาศัยของของท่านผู้ทำนะ นะคะผัดให้แห้งเลยนะผัดให้แห้ง คุณยายเปลี่ยนกล้องอ่ะมันไอ้นี่มันเข้าจมูก นี่ที่คุณยายทำเยอะนี่เพราะว่าเออคุณยายต้องเอาไว้ใส่บาตรนะทำทำไว้ใส่บาตร ทำไว้ใส่บาตรเช้าเพราะว่าถ้าทำตอนเช้ามันจะไม่ทันนะต้องทำเตรียมไว้เลย ที่เข้าจมูกน้ำมูกไหล อร่อยอร่อย อร่อยค่ะรสชาตินี้นะคะ เผ็ดนะคะเผ็ดเปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานนะคะ อันนี้เขาเรียกน้ำพริกปลาทูแบบผัดนะน้ำพริกปลาทูแบบผัด โอเคเนี่ยค่ะให้ให้เป็นอย่างนี้เลยนะ ให้แห้งให้แห้งแบบนี้เลยนะคะให้แห้งแบบนี้นะคะ นะคะ ค่ะแห้งแบบนี้นะน่าทานไหมคะนะคะ โอเค ก็ปิดไฟ นี่เท ขอโทษนะคะขอโทษ โอ้ยคุณยายโดนพริกไม่ได้เลย โดนพริกโดนพริกมีอันเป็นไป โอเคเดี๋ยวนะคะแต่งเดี๋ยวแต่งหน้าก่อนแต่งหน้า อืม โอเค อ้าวอันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกปลาทูแบบผัดนะน้ำพริกปลาทูแบบผัดนะคะ นะคะตามที่เออคุณยายได้สาธิตไปแล้วนะก็ทานกับผักนะคะผักนี่จะเป็นเออผักสดผักต้มได้หมดเลยนะคะมะเขือแตงกวาผักริมรั้วอะไรได้หมดเลยนะคะอันนี้ถ้าเราทานไม่หมดเราสามารถเก็บไว้ทานได้นานนะคะโดยใส่ภาชนะแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ นะคะโอเคก็อันนี้ก็เป็นการจบการสาธิตนะคะการสาธิตการทำการทำนะคะน้ำพริกปลาทูนะน้ำพริกปลาทูแบบผัดนะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ